ใช่ค่ะมาเรียนที่นี่เลย การเรียนสนุกค่ะ อาจารย์เป็นกันเอง แล้วก็ถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบ การปรุง การใช้อุปกรณ์อะไรพวกนี้แบบแบบละเอียดมากเลยอะค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบสี่ ค่ะ อายุไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ถ้าเราปล่อยขวา ก็คือเมื่อก่อนทำงานเกี่ยวกับออฟฟิศ แล้วตอนนี้ก็คืออาหารไทยเป็นที่ขึ้นชื่อของต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยสนใจที่อยากจะมาเรียน เพราะว่าจะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ พบโรงเรียนนี้ค่ะ ที่ตอบโจทย์ของเราได้ดีที่สุด ก็หนักใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าน้องๆเขาก็จะมีทักษะความไวความคล่องในการใช้การทำมากกว่าเราอะค่ะ เพราะเราอายุมากกว่าเขาเราก็ต้องฝึกฝนให้มากกว่าเดิมอีกอะค่ะ เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่เข้าใจเราก็ถามน้องๆ น้องไม่เข้าใจก็มาถามเราอย่างเงี้ยค่ะ แบบบรรยากาศที่เป็นกันเองมากที่สุดเลยค่ะในโรงเรียนเนี้ยค่ะ การเล่นไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่ว่าไม่เคยไม่เคยอยู่หน้าเตาแล้วก็มีไฟขึ้นมาอะไรสูงๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์สอนเทคนิคแล้วก็วิธีป้องกันได้ดีมากที่สุดเลยค่ะสะบัดได้เล่นไฟได้เลยค่ะ จากเมื่อก่อนไม่เคยทำเดี๋ยวนี้ทำได้ค่ะ มั่นใจขึ้นค่ะ จะไปประเทศเยอรมันค่ะ ทางนู้นมีญาติไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่นู่นค่ะ แล้วก็ขาดบุคลากรทางอาหารไทยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยชักชวนเราไปค่ะ จะเอานำผัดไทยของเมืองไทยเนี่ยค่ะ ที่ได้จากโรงเรียนเนี้ยค่ะ ไปจำหน่ายที่นู่นนะคะ ส่วนมากที่นู่นเขาจะเป็นพวกอาหารที่มีน้ำกะทิพวกมัสมั่นอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะเจ้าของก็เป็นชาวตุรกีอะค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ที่โรงเรียนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ